ว้า
เอ๊ะ Okay, we are in the game now.
โอ้ตาแรกว่ะของด่านนี้
ว้าว
Nurse นะ Nurse นะ Nurse นะ ลาก่อน
ตายและเนิร์ดละกุย Goodbye everyone.
อย่ายอมแพ้ฮัลโหลสวัสดีนี่ฮาว
Hello. Hello.
อย่าอย่าอย่าชอบไปช้อปปิ้งครับไปซ่อมก่อน
มีบ้านเล็ก
<laughs>
มันต้องคุมบ้านเล็กอยู่แล้วบอกว่าวีเออ
เฮ้ยเขาจะมาแล้ว
ว้ายตีก้นตีก้นไปทีหนึ่ง
ไปไปซ่อม
พี่
No mine.
เขาบี้เขาบี้เขาบี้
ผมไม่ ผมไม่เป็นไรครับผมผิวดำไม่เป็นไร
No why me why
ไม่เป็นไรผม
<laughs> why me
ผิวดำ กลับมาแล้ว
คือบี No why
โอ้ย <laughs>
ไม่ใช่หนูแล้วอ้าฮ่าฮ่าฮ่า ขอโทษคนบ้านเล็กนะคะเมื่อกี้ใครว่า ฮัลโหลอ้าวอุ๊บ
อย่าปุ่มนะครับ <laughs>
อ้าวพี่อ้ำหลุดได้ไง
เก่งไง
อ๋อเขาเขาเขาตุ้มเครื่องอยู่เขามาแล้วเขามาชีคำไม่ชีคำชีคำมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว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 อ๋อไม่มา
เอ๊ะอย่าตกครับ <chuckles>
<laughs> ว้า <coughs>
โอเคผมเสร็จแล้วนะครับ
I go shopping แป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยกลับมาอย่าเสียอย่าเสียหนึ่ง เสียเวลา
<laughs> เคอร์บี้ Do you want flashlight?
อืมไม่เป็นไรครับผมใช้ไม่เป็น
<laughs>
กลับมาแล้ว
คุณคอเดตเอา flashlight ไหมครับ
ไม่ได้อะผมชอบผมชอบ
อ๋อเอาไหมครับเอาเหรอ เอาเหรอ เดี๋ยวเราไปหยิบมาให้
Thanatophobia
ธานา ธานา พี่อ้ำเงียบมากเลย พี่อ้ำตั้งใจมาก พี่อ้ำตั้งใจจูกหนูรู้ พี่อ้ำ พี่อ้ำจะทำเพื่อทุกคน พี่อ้ำจะจูกสี่เครื่อง ให้เอามันกดไม่ได้เดี๋ยวนะ มันกดไม่ได้อะได้แล้ว เอาว่าพี่อ้ำเอาไปอีกเครื่องหนึ่ง สวยค่ะ
แล้วผมล่ะ
สวยมากเคอร์บี้เคอร์บี้สวยสวยมาก
ขอบคุณครับ สวยไหมเออ
ๆสวยมากค่ะ
แต่เขากลับมาแล้ว
โนวันแน่เลยอะ <chuckles> ความรู้สึกแบบนี้ โนวันแน่ๆอ้าว เขาแบบเขาไม่ลดละจากพี่อ้ำอะ
ทุกคนอยู่ไหนอะ
I am with killer โอ้ย killer ไม่สนใจเลยอะ <chuckles> เขาไม่สนใจพวกเราเลยอะเขาไม่สนใจพวกเราเลยคุณปอ
น้องกลัว ครับครับครับ <laughs>
No one แน่เลยอะ
Killer นี่ทำไมต้องตั้งใจคนหนึ่งอะ
ชีวันเนียมากๆเคอร์บี้ จะยืนจูบไหมนะ
เขาตีพี่อ่ะพี่เจ็บ
<laughs> หนูถอนอันหนึ่งแล้วกัน
พยักหน้าให้อ่ะทำไมอ่ะ คุณพีทวะเนี่ยไม่ใช่หรอกคุณพีทเล่นเนิร์ดไม่เป็นไม่ใช่ไม่ใช่
คนรู้จักพี่เหรอ <coughs> คุณพีทยังติวอยู่ยังไม่กลับบ้าน
เออ ไกลๆของผมช่วยเฮ้ย
ช่วยช่วยได้นะเคอร์บี้ หนูจะไปถอนโทเทม
โอเค เขาชอบกลับมา
<coughs> ถอนหนูถอนสองอัน โทเทม เขายังเอาพี่อ้ำเหรอ
ใช่
พี่อ้ำต้องการเข็มแดงอะหนูว่าจริงๆนะ
พี่ควรใส่ฮิวมาวะ แค่นั้นแค่นั้นจริงๆ
เขายังหาผมอยู่อ่ะ
เอาอ่ะเอาอ่ะ
ใช่เหรอผมเหรอ
พี่อ้ำอยู่ไหนหนูฮิวให้มา
เอ้ยเขายอมแพ้แล้ว
ผมหรือใครเออผมผมจริงแหละ
เอาเอาหนูอยู่
ไม่เป็นไรปั่นไปดีกว่า
เขาไม่แม่นเขายังไม่แม่นนี่คนเนี้ยเนิร์ดอะ
ไม่ไม่วิ่ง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 ตามตามแมสอะได้อยู่อะ
ใช่ไหม ใช่ เขาเหมือนเขายังไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ อ๋อ ไม่นะ
เขาเขาเขาว่านี่แล้วอะเขาเดินตีอะ เลยยอม
มานี่ครับผมรักษาครับ ไปดิฉันจะมารักษาผมจะมารักษา
เอาเข็มแดงมาพี่ห้ามเอาไปใช้หน่อยได้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีพอดีฮิวได้แล้ว
คือหนูหนูจะไม่ได้ใช้อะดิหนูกลัวมากเลย
คิดว่าเขา โนแหวนะ เขากลับมาแล้ว
ไอไอ think ชีน่าจะมีนะเขาน่าจะมีนะเคอร์บี้
ไปไป โอเคไปครับ อืม
หนูไปวิ่งหาดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องเออเออเออ โอเควิ่งหาก็ได้เดี๋ยวพี่ปั่นพี่ปั่น
อ้าว หนูแกะไปสองอัน บ้านเล็กอันหนึ่ง <coughs> ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี
เก้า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  เก้าเก้าแล้ว
<coughs> หนูไม่เจอทำไมไม่เจอโทเทมเลยนะ
เฮ้ยเขาตามคนเจ็บอยู่ใช่ไหมถูกปะ
ใช่ครับ
มาลองดูกันว่าสิว่าโนวันหรือเปล่า
หนูไม่เจอโทเทมเลยนะ
เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายอาจจะโนวันเปลี่ยนเป้าหมาย
โนวัน
มองไม่เห็น <laughs>
<coughs> หนูเปิดประตูไกลอยู่นะ
โอเค
ปากโนวัน เก้าเก้า
โอเคไม่ถ้าคนเจ็บวิ่งไปหาก็เปิดเปิดได้เปิด
อ๋อเขาเอาหนู เขาเอาหนู
โอเคโอเคโอเค
อ้าไม่นะคนเจ็บอยากใช้เข็มแดงให้จัง คนเจ็บอยู่ไหน เหมือนเห็นวิ่งมาทางนี้ โย่คนเจ็บ เข็มแดงเอาไป เอาไปเลย <coughs>
ผีพันใดอ่ะไม่ผีกำมือแล้ว
เขาเขาวนเขาวนเขากำเขากำ
ใช่ผีมากำมือแปลกๆอ่ะเฮ้ย
แตก
ลงห้องวีว่ะ
เฮ้ยเขาลงห้องวี
เราเราไม่ควรเขาไม่ควรรังใจ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
killer นะ <laughs>
ไปออกกันเลยไหมออกดีกว่า
ต้อง
ประตูอยู่ไหนวะ
ก่อนจะไม่ได้ออก
นำไปสิ อ๋อเจอแล้ว ไม่ใช่ประตูปะน่ะ เออใช่ว่ะ
ประตูมันแบบ
เฮ้ยประตูสีอย่างนี้หรอ
ใช่พี่ประตูมันกลมกลืนมากเลยอะ
วู้ เขาเก้าว่ะโอเคผีอยู่ผีอยู่ไหนไม่รู้โคตรไกล ตาดำไม่ติด
คุณปอเปิดประตูเร็วหลังบ้านเล็ก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หลังบ้านเล็ก
มาวะมาวะ อีกทีนึงอีกทีให้มาบิ้งอีกทีนึงให้มาบิ้งอีกทีนึง
ไหนอะ ตรงมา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 
โอเคเปิดเลย ปั๊บ
เช็คโนวันไหมพี่มาเช็คโนวันกันตรงนี้
แห่
มาเช็คโนวันกันตรงเนี้ย
ให้บีบีเช็ค บังบีวีไว้บังบังเฮ้ยเฮียกูไหลออกโอ้โหอีกแล้ว
<laughs>
โอ้โหกูไหลออกอีกแล้วเป็นประจำ
นั่นไงไม่นะ
โนวันเหรอเรียบร้อยกูไหลออกเลยเมื่อกี้
ว่าแล้วว่าโนวัน ไม่นะเคอร์บี้เคอร์บี้ can you find totem เขาอุ้มไหมอ่ะ เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
เคอร์บี้คานออกไม่ต้องโคบคานออกเลยคานยาวเลยคานยาวเลยให้มันเลือกว่าจะเอาอะไร
ว้ายขอขอโทษขอโทษนะ อ้าไม่ได้ไม่ได้อ้า <laughs> อ้า
คานออกคานออก ไม่ไม่กินยังว่าทันนะเนี่ยแล้วเปิดเลยอ่ะโทษที
หาโทเทมไม่เจอจริงๆแปะ
ดึงเลยสี่เปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ทันอ่ะ ประตูอีกประตูหนึ่งไอ้นี่ยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้ว่าตัวอยู่ไหนไง ไม่ทันวะเสาอยู่เสาอยู่ตรงนั้น เฮ้ยปล่อย แต่ว่าหลุดว่ะ
เขาเขาจะเล่นเขาจะเล่นกับเคอร์บี้
ไม่แสดงว่าหลุดเสาเสาเสามันไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า คานออกเลยไม่ต้องโคบคานออกเลย
เคอร์บี้ต้องรอดอย่างน้อยต้องรอดสอง
รอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้วมีตายากเปล่าวะไม่มีตายากด้วยเหรอไม่แน่ใจว่ารอดหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะหลุดอยู่อะ หลุดอยู่แล้วแต่รอดหรือเปล่ามีเรื่อง
พี่ออกได้ไหม
ได้ได้
โอเค
วีเวทเอ็มน็อกเคนะ
เขาแรงเท่าไหร่อ่ะ อ่า
แรงเก้า
โอ้ย quest ผ่านแล้ว
เวทอะไรวะ
quest